เปรี้ยว ทัศนียาโสดมากๆค่ะ ลุกปากลืมพระเอกคนดังคนนี้ และหุ่นหุบปากเลยทีเดียว ชอบพระเอกดังคนนี้ และสวยเปรี้ยวแซ่บและสมชื่อจริงๆนะคะสำหรับนางเอกสาวคนสวยลูกรักของช่องเจ็ดอย่างเปรี้ยว ทัศนียาและตระกูลนุนเราตอนนี้เธอนั้นก็ปังมากๆค่ะ แถมดูแลสวยวันสวยคืน และสั่งดูว่าลุกสดลดน้ำหนักกว่า สิบ กิโลกรัม และส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ก็โสดมากๆเลยค่ะ ล่าสุดสาวเปรี้ยว ทัศนียานั้นก็บอกว่าตอนนี้ก็เหมือนกับในการทำงานมากๆค่ะเลย ก็ไม่ได้มีการโฟกัสถึงเรื่องความรักเท่าไหร่ แต่ก็มีเข้ามาถามบ้างนะคะ ถามถึงเรื่องในสเปคชอบผู้ชายน่ารักและมากกว่า เพราะว่าเราก็ทำงานเครียดตลอดเวลาอยากจะให้คนมาปลอบตัวเองมีแต่ความสดใส และเมื่อก่อนก็ชอบคนดีกับคนที่ไม่เจ้าชู้ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆนะคะ ก็ยืนยันไม่ได้เหนื่อยกับเรื่องความรัก แต่ตอนเหนื่อยแต่เรื่องงานมากกว่า แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีภาพแต่งงานเลยค่ะ แต่ก็มีอยากมีลูกอยู่ในหัวแล้ว แต่ก็ชอบใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับซีรีส์ ชอบเพ้อฝันไปกับอะไรมันก็เป็นจริงไม่ได้ค่ะ ถามให้เลือกจะเลือกพระเอกสักคนเป็น ตอนนี้ก็ชอบเลยค่ะ ชอบและชื่อของชาอึนอูกับนชงฮัง ก็ต้องเลือกหนึ่งคนก็ต้องเป็นชงคัง เพราะว่าเขาดูน่ารักติดแบบนิดหน่อยนะคะ